สวัสดีครับ วัตถุมงคลนะครับ พระเกจิจังหวัดอยุธยานะครับ ที่จะนำมาให้ชมในวันนี้นะครับ เป็นเหรียญนะครับของหลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมนะครับ อำเภอบางบาลนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ เป็นเหรียญนะครับรุ่นนะครับสร้างเจดีย์นะครับ รุ่นสร้างเจดีย์ปี 2556 นะครับ นี่นะครับ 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 วนให้รอบหนึ่ง เนื้อที่เห็นนี้จะเป็นเนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับ เนื้อนวะหน้ากากเงิน เนื้อนี้จะสร้างทั้งหมด 999 เหรียญนะครับ เป็นเนื้อนวะหน้ากากเงินรุ่นเดียวของวัดไผ่ล้อมนะครับ วัดไผ่ล้อมนะครับทำเนื้อนวะหน้ากากเงินเป็น รุ่นแรกนะครับ ก็คือรุ่นสร้างเจดีย์นี้นะครับ ตั้งแต่เริ่มมีวัตถุมงคลหลวงพ่อเอียดมายังไม่เคยมีการทำเนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อทองคำเนื้อตะกั่วนะครับ เนื้อทองเหลือง เนื้อทองแดงนะครับ ทองแดงรมดำนะครับ แต่ยังไม่เคยมีเนื้อที่เป็นหน้ากากเงินอย่างนี้นะครับ นะฮะอันนี้ก็ให้มาชมนะครับ เป็นเหรียญรุ่นสร้างเจดีย์นะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าทันหลวงพ่อเอียดอยู่นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ยังถือว่าทันหลวงพ่อเอียดอยู่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับ จะเขียนว่าสร้างเจดีย์นะครับ สร้างเจดีย์56นะครับ จะเป็นยันกระบองไขว้นะครับ หลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมนะครับ นี่นะครับ เนื้อนวะก็จะเป็นออก อย่างนี้นะครับ เป็น แก่ ทองออกน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยครับ นะครับ ออกสีทองทองน้ำตาลน้ำตาลนะครับ สีจะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้ดูชัดๆนะครับ สร้างเจดีย์56นะครับ สีจะสวยเลยนะครับ นี่นะครับ เหรียญในยุค หลังๆมานี้นะครับ เนื้อนวะ กับดำนี่มันแทบจะหายากมากนะครับ ส่วนใหญ่เนื้อนวะกับดำ หรือนวะเต็มสูตรที่เห็นเนี่ย ส่วนใหญ่ที่ผมเท่าที่ผมเห็นก็จะเป็นเหรียญ5แชะของหลวงพ่อรวยนะครับ จะมีนวะ9กับนวะ3นะครับ อันนั้นจะเป็นนวะกับดำนะครับ อันนี้ก็ เป็นเหรียญรุ่นสร้างเจดีย์นะครับ หลวงพ่อเอียดนะครับ ให้ดูอีกทีนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ นี่นะครับ จะโฟกัสยากนิดนึง นะครับ นะครับ ก็ ตอนนี้ราคาก็ยังเช่าหากันไม่แพงนะครับ นะฮะวัตถุมงคลหลวงพ่อเอียดก็ยังไม่แพงนะครับ แต่ก็เป็นพระเกจินะครับที่ นะครับ ร้านทองนะครับ ร้านทองหลายๆร้านในจังหวัดอยุธยานะครับ ก็จะมีแหวนนะครับ มีกำไลหลวงพ่อนะครับ เลี่ยมทองนะครับ วางจำหน่ายนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญบางรุ่นนะครับ ที่ นะครับเลี่ยมแล้วก็วางจำหน่ายในร้าน เช่นอย่างอาทิเช่นร้านแวนด้านะครับ ร้านแวนด้าเนี่ย จะเป็นร้านที่ มีร้านแวนด้าเนี่ยเป็นร้านที่ทำทองนะครับกับเพชรนะครับ ก็อยู่ในโลตัสนะครับชั้นหนึ่งนะครับ ก็เป็นร้านที่มีฝีมือมีงานที่ค่อนข้างละเอียดนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับสนใจนะครับที่จะชมมาสมมติถ้ามาอยุธยานะครับ มาที่โลตัสอยุธยานะครับอยุธยาซิตี้พาร์คนะครับชั้นหนึ่งนะครับ ก็มาแวะที่ร้านแวนด้าได้นะครับ ก็มาชมนะครับเครื่อง เป็นทองเป็นเครื่องประดับทองคำนะครับ ฝังเพชรอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมี เป็นเลสหลวงพ่อรวยนะครับ ฝังเพชรนะครับเลี่ยมทองฝังเพชรโชว์อยู่นะครับที่ตู้นะครับ แล้วก็จะมีเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ เนื้อทองคำ เนื้อย่อยๆที่เป็นที่ทันหลวงพ่อนะครับเขาก็จะโชว์นะครับเลี่ยมทองฝังเพชรโชว์อยู่ที่ตู้ด้วย แล้วก็จะมีเหรียญหลวงพ่อเอียดนะครับ เป็นเหรียญไตรมาส52เนื้อทองคำนะครับ เท่าที่เห็นนะครับ ก็เลี่ยมทองฝังเพชรโชว์อยู่ที่ตู้ด้วยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็มาชม นะครับที่ร้านแวนด้าได้นะครับ ชั้นหนึ่งนะครับโลตัสอยุธยาซิตี้พาร์คนะครับ ก็ในร้านทองหลายๆร้านในจังหวัดอยุธยานะครับ ก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อเอียดเยอะนะครับ นะฮะก็เวลามีงานนะครับโรงทานนะครับ ประจำปีอะไรเงี้ยก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นเจ้าของร้านทองนะครับ เป็น กลุ่มคนในจังหวัดอยุธยาครับ ก็ไปทำโรงทานกันนะครับ ไปแจกอาหารทำขนมไปเลี้ยงนะครับ ก็ถือว่าหลวงพ่อเอียดเนี่ยเป็นพระเกจิที่ มีลูกศิษย์ลูกหาอยู่กว้างขวางนะครับ ในจังหวัดอยุธยานะครับ แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ แล้วก็ทั่วประเทศก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าท่านน่ะก็ไปปลุกเสกนะครับ ในงานปลุกเสกหลาย ๆ งานนะครับ ถ้าสังเกตได้คือว่า ในงานปลุกเสกนะครับ ที่มีหลวงพ่อรวย หลวงพ่อเพิ่ม หลวงพ่อพูนนะครับ พระเกจิยุครวยเพิ่มพูนเนี่ยไปปลุกเสกตามงานต่างๆ ก็จะต้องมีชื่อหลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมนะครับ จังหวัดอยุธยาไปด้วยหลาย ๆ ครั้งนะครับ ในหลาย ๆ งานนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระเกจิอีกรูปหนึ่งนะครับที่ นะครับมีเมตตานะครับ แล้วก็วัตถุมงคลหลาย ๆ รุ่นมีประสบการณ์นะครับ แล้วก็ ถ้าใครยังไม่เคยมาวัดก็ลองมากราบหลวงพ่อเอียดที่วัดได้นะครับ ก็ทางวัดก็เก็บสรีระสังขารของหลวงพ่อเอียดไว้นะครับ ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้กราบไหว้นะครับ ก็มาเที่ยวมากราบได้นะครับ ที่ วัดไผ่ล้อมนะครับอำเภอบางบาลจังหวัดอยุธยานะครับ ก็ถ้าเกิดถูกใจคลิปนะครับ ก็ ฝากกดติดตามนะครับ ช่องฮัทอยุธยาด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม